อยากได้เหรอคะ น้องจัสมินขาถ่ายให้มาหน่อยค่ะ เมื่อกี้ก็สวยนะน้องจัสมินขา ความสุขธรรมชาตินะจ๊ะแบบนี้เลยนะจ๊ะ
มาขุดรูปูดิ ปูนี่ไง
ไอ้ทำอะไรกันล่ะคะเนี่ยทุกคน
ได้ไหม
เจมินด้าที่ไหนล่ะลูก เป็นไงคะมีอะไรบ้างคะในนั้น
ไม่มีอะไร
ค่ะโอ้วันนี้เป็นสาวกของอะไรนะคะเจ้าหญิงเอลซ่าเหรอคะเนี่ย โอ้สามสาวเลยหนึ่งหนุ่ม โอเคเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดนะคะค่ะอุ้ยอันนั้นก็มีอีกหนึ่งวงเหรอคะอุ้ยใครเป็นคนทำอ่ะ
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใครเป็นคนทำอ่ะ นี่นะคะเขากำลังตักทรายกันนะคะเพื่อให้น้ำมันเข้ามาจากนะคะจากในหลุมเนาะออกมาจากในหลุมนะคะ อันนี้เลยออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะนี่สนุกมากเลยค่ะ
ไกลๆ
ว้ายมาแล้วค่ะคนสวย นี่คือนางแบบของเรานะคะนางแบบชุดนอนค่ะ